สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ อีกหนึ่งรุ่นครับพี่นะ อยากให้พี่ได้ติดตามกันนะครับ น้องเพิ่งมาถึงเมื่อนะบ่ายๆนี้เลยนะครับ ก็นะครับนะอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์พี่ๆบางท่านนะครับ พอดีไม่ได้เอาเครื่องนี้ไปพี่นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาลุยกันพี่ชายนะครับนะ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะบอกเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะฮะกับทีเด็ดวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พี่ๆครับมาลองเลือกชมกันดูนะครับนะว่าชอบรายการไหนกันบ้างกับนะฮะพระปิตาพังพระการนะครับ มาแล้วนะฮะมาแล้วนะ ก็เป็นรุ่นรวยโชคอนันต์ครับนะรุ่นรวยโชคอนันต์ครับนะฮะ นี่ครับพี่ดูฮะรายการยังไงก็คุ้มพี่นี่ รวยโชคอนันต์ครับพระปิดตาพังพระการนะครับนี่เกจิร่วมพุทธาภิเษกครับ นี่ฮะ นี่พระอาจารย์ธรรมดลนะครับ พระอาจารย์ประสูติพระอาจารย์สุริยันหลวงปู่เวิร์นพระอาจารย์ต้อมนะครับนี่ ฮะอีกองค์นึงผมไม่แน่ใจยังไม่ได้อ่านข้อมูลนะครับนี่นะครับแล้วปู่หาศิลาครับนะกับรุ่นรวยโชคอนันต์ครับวันนี้นะเรามาเปิดการพี่ๆนะครับนะ15-20 รายการครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับนะขออนุญาตแกะเลยนะฮะ แกะซีลเดิมๆครับวันนี้มีมาให้แบบจุกๆครับ ไอพี่จะเลือกชมกันนะครับนะ ครับผมขออนุญาตนะฮะตัดซีลนิดนึงนะครับ ตัดซีลห่อใหญ่ด้วยนะครับซีลห่อใหญ่มาด้วย นี่ ครับเหรียญพระปิดตารวยโชคอนันต์ครับ ด้านหลังสวยๆนะพี่จ๋านี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นะครับ เป็นเนื้อเดียวนะครับ รุ่นนี้เป็นรายการจองนะพี่นะ ไม่มีรายการลุ้นเนื้อนะครับ ไม่มีรายการลุ้นเนื้อนะพี่จ๋านะครับ นี่ครับ ราคาเริ่มไปจากรายการเซอร์ไพรส์พี่นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่250 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่250 บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากเอาไปลุ้นเองนะครับ ลุ้นละ แบ่งปันให้พี่ลุ้นละ300 บาทนะครับ แบ่งปันให้พี่ลุ้นละ300 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ นี่ฮะแบ่งปันให้พี่ลุ้น300 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ราคาจองนะฮะอยู่ที่200นะครับ ค่าส่งก็50แล้วพี่นะครับ องค์ไหนผมเปิด250นะฮะคือเท่าทุนพี่นะครับนะ ส่วนที่เหลือนะครับนะอยู่ที่รายการเซอร์ไพรส์นะครับ ราคาอยู่ที่ผมเปิดนะครับ ราคาอยู่ที่ผมเปิดนะครับในก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับนะลุ้นหน้ากากลุ้นงานลงยาลุ้นงานเพชรลุ้นงานฝังเพชรลุ้นเหลืองแสงลุ้นแช่น้ำมันนะครับลุ้นหลังจานมือครับนี่ฮะมาครับวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการ แจกทานเลยนะครับ ใครจะรับแจ้งได้ครับ แจกทานนี่ฮะแจกทานได้มา2องค์ครับพี่ แจกทานได้มา2องค์ครับนี่ฮะองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะฮะ องค์ละ200เอางี้ผมขอ220ผมขอค่าส่งนิดนึงนะครับ องค์ละ220 บาทครับ ยกคู่เอาไป400ครับ มีมาชุดเดียวนะ ยกคู่เอาไป400 บาท มีชุดเดียวพี่สำหรับ EP เย็นนี้นะครับ เปิดให้พี่จะรับได้ลุยกันเลยนะฮะเย็นนี้นะ ฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับนะ มาครับนะเรามาเริ่มจากรายการแรกเลยนี่ครับพี่นะนี่คือใบรายการครับนี่คือรายการจองเนื้อที่12ทองแดงลุ้นโชคครับนะครับมีมาเนื้อเดียวพี่ๆนะครับมีมาเนื้อเดียวนะครับราคาอื่นสู้ไม่ไหวจริงๆครับ นะครับอย่างเนื้อมหาชนวนก็องค์ละนะต้นทุนองค์ละ300แล้วพี่นะตะปูก็400แล้วแบ็คโรเดียมมา500แล้วก็สามสัตว์600แล้วพี่นะเราเอาเท่าที่ไหวพี่นะได้บูชาเหมือนกันสวยๆเหมือนกันพี่นะฮะนี่ฮะมียันมาอีกหนึ่งชุดนะนี่มีผ้ายันด้วยสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะ นี่ นะครับขอเก็บไว้ก่อนนะครับเอา มาครับเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับรายการแรกครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ นะ ราคาที่น้องเปิดนะครับนะ นี่ฮะอยู่ที่ความนิยมโอ้โห รายการแรกเปิดออกมาครับดูด้านหลังนะก่อนพี่ นะครับด้านหลังสวยนะพี่นะ ด้านหลังสวยนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข17ครับ รายการนี้ลงยาไล่สีครับนะลงยาไล่สีครับ นะองค์นี้ขอที่250 บาทพอพี่250 บาทพอพี่นี่ฮะรายการที่1ฮะนี่ รายการนี้จะเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงโบราณครับทองแดงโบราณนะครับนะผิวจะออกคล้ายๆตะปูสังขละวานอนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่2ฮะ รายการที่2ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นรายการที่11นะฮะเนื้อทองแดงรมดำครับ อีกหนึ่งรายการพรีเมียมพี่นะลงยาหน้าหลังนะจัดเต็มพี่อีกหนึ่งรายการพรีเมียมนะนี่คือรายการหายากเลย นะครับนี่คือรายการหายากเลย นี่ฮะ รายการหายากเลยพี่นี่ นะองค์นี้ครับใครจะรับแจ้งนะฮะนะองค์นี้ผมขอที่400 บาท ลงยาหน้าหลังครับนะขอที่400 บาท นี่ฮะนี่คือรายการพิเศษนะพี่นะ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆเลยนะขอ400 บาทพี่ชายรายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่3ฮะ นะฮะเย็นนี้เบาๆครับมาเปิดสัก15รายการนะนี่ฮะ นี่ฮะ13นะครับ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่นะสวยไม่แพ้กันพี่ เนี่ยฮะเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลัง12นักษัตริย์ครับ โอ้โห รายการนี้สวยครับพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข71ครับต่อโค้ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลข71ครับ12นักษัตริย์ครับด้านหลังนะครับองค์นี้ขอ350 บาทพอพี่ ขอ350 บาทพอครับพี่รายการที่3นะครับโอ้โหนะบอกเลยไหมรุ่นนี้สวยนะพี่นะลูกเล่นลวดลายสวยพี่จะสร้างน้อยนะฮะ นะรายการไม่ซ้ำครับนะลุ้นละ300 บาทไปแกะลุ้นเองได้นะครับเปิดออกมาครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่4นะรายการที่4รายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อผิวลุ้งนะหลังนักกษัตริย์ปีวอกนี่ฮะหลังนักกษัตริย์ปีวอกครับนะรายการเลขค้นเบอร์85นะครับเลขค้นเบอร์85นะเอาไป300 บาทพอพี่เอาไป300 บาทพอพี่รายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห สวยๆเลยครับรายการนี้ครับนะเนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการนี้ไม่ตัดปีกนะครับ9รอบนะฮะ ติดหน้ากากพริงโกครับโอ้โห สวยงามนะครับนะต้องขออนุญาตตัดให้พี่รับชมเลยนะหน้ากากพิงโกนะพี่นะ นะฮะไม่ใช่หาง่ายๆครับพี่นะครับหน้ากากพิงโก ตอก9รอบครับ สวยงามครับพี่นะ ด้านหลังพระหูนมานนะครับหานุมานนะ เลขคุณเบอร์41ครับกับรวยโชคอนันต์ครับนี่ฮะ โอ้โหรายการนี้ สวยงามมากๆครับ องค์นี้ครับขอ350 บาทพอพี่หน้ากากพิงโกครับนี่ไม่ตัดปีกต่อ9รอบพี่ นะสวยนะครับสวยจริงๆครับนะแต่พี่ท่านใดรอพระปิตาพังประการอยู่นะครับนะรุ่นนี้เลยบอกว่านะรุ่นนี้สวยนะสวยเลยครับพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงลมดำครับหลังปีฉลูครับ รายการนี้เอาไป280 บาทพอเอ้ย250เอ้ยสักเอาปีฉลู เอาไปพี่นะผมขอ280 บาทพอพี่เลขคนเบอร์147นะฮะ147นะฮะรายการที่6ครับนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7นะฮะ รายการที่7เปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเลข code number นะครับรายการนี้เลขรายการน้องเมตาปิกหน้ากากพิงโกครับเลข code number หมายเลข85ครับนี่ นะครับเอาไปเท่าเดิมที่350 บาทนะครับ350 บาทนะพี่รายการที่7นะครับนะฮะ ผมขออนุญาตเทเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้ฮะโอ้โห เนื้อทองแดงโบราณฝั่งเพชรนะฮะลงยาเต็มสูบครับ นี่ฮะฝั่งเพชรตรงดือลงยาเต็มสูบเลข code number หมายเลข18รวมกันได้9ครับ นี่ฮะองค์นี้ก็สวยครับ นี่ฮะทองแดงโบราณลงยาเต็มสูบนี่ โอ้โห ยอมฮะรายการนี้ยอมจริงฝั่งเพชรด้วยฝั่งพลอยด้วยนะครับ เลขคนเบอร์18รวมกันได้9ครับนะรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้นะครับ350 บาทพอพี่ นะครับสวยนะพี่นะ350 บาทพอพี่นะครับ รายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9โอ้โห รายการที่9เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะหน้ากากเงินแท้ครับ ทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินแท้ครับพี่รายการนี้เลขคนเบอร์143ฮะนี่ฮะหน้ากากเงินแท้นะครับ นี่ฮะ เอาไป300เอาไป400พี่นะครับหน้ากากเงินแท้นะ ผมขอ400นะพี่เพราะบิงโก350ไม่แต่ปีกนะองค์นี้ขอ400พี่นะครับหน้ากากเงินแท้นะสวยงามนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10นะฮะ โอ้โห รายการที่10มาเลยครับ masterpiece นะฮะ masterpiece ครับกระดาษทิชชู่มาด้วย masterpiece ครับรายการนี้ฮะ มาเลยครับหนึ่งรายการ masterpiece ครับ รายการนี้เป็น paint นะฮะองค์หน้าหลังสะท้อนแสง นี่ฮะพญาสีทองครับนี่องค์ paint นะฮะ ไหนใครจะรับองค์ paint แจ้งเข้ามาได้นะครับนะขอที่400 บาทพอนะครับน้องขอที่400 บาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข62ครับรวมกันแค่8เลขรวยครับนะครับเอาไปพี่องค์ paint นะครับหน้าหลังเลยนะครับเอาไป400 บาทพอพี่แบ่งกันให้นะครับ สวยงามนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปพี่รายการที่16นะครับ เอ้ยไม่ใช่ต่อไปรายการที่11ครับพี่โทษทีพี่เมื่อกี้ที่10นะ เมื่อกี้รายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห11สวยๆครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุกนี่ครับนะ นี่ครับปีมะเมครับหลังปีมะเมครับนะเอาไป280 บาทนะครับรายการที่11นะครับนะ280 บาทรายการที่11เลขโค้ดเบอร์161ครับหามเงินหามทองครับพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12รายการที่12นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับหลังปีกุลครับ นะฮะเลขคนเบอร์121หามเงินหามทองพี่นะครับเอาไป280 บาทนะพี่ นะครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่13 รายการที่13ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้ฮะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับนี่ หลังปีเถาะครับโอ้โห โอ้โหผิวไฟด้านหลัง นะฮะด้านหลังออกเป็นพายน้ำเงินปีเถาะครับ สวยงามนะพี่นะนี่ฮะพี่ดูนะ สวยงามครับพี่รายการนี้ครับ โอ้โหนะเอาไปพี่ชายองค์นี้นะครับขอที่280 บาทเหมือนกันครับพี่รายการที่13ฮะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่14รายการที่14เปิดมาเป็นรายการบนๆเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำไม่ตัดปีกหน้ากากพิงโกครับเลขคนเบอร์139ครับ139พี่นี่ รายการนี้เอาไป350 บาทนะครับนะ350 บาทครับไม่ตัดปีกครับพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับของ EP เย็นนี้ครับ นะครับมาครับมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับพี่นะมาถึงแล้วก็ลงคลิปให้พี่ๆเลยนะครับมาถึงแล้วลงคลิปให้พี่เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาครับนะองค์สุดท้ายรายการนี้ครับสวยๆเลยนะจะได้เป็นรายการอะไรครับเปิดขึ้นมาพี่เป็นเนื้อทองแดงสตินเลข code number หมายเลข88นะเลข code number หมายเลข88พี่ลงยาเต็มสูบนะเลขสวยด้วยเลขรวยๆครับรายการนี้เอาไป300 บาทพอพี่300 บาทพอพี่รายการที่15ครับนี่ครับมีประมาณ15รายการนะครับพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ